สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับอยู่กับผม CloudZero และนี่คือเกม Starbound นะครับแล้วก็มาต่อกันเลยนะครับกับ Starbound Permadeath Season สอง part ที่สองนะครับหลังจาก part แรกเราก็เกือบตาย part แรกก็เกือบตายเลย ก็โชคดีเราไม่ตายจาก part แรกนะไม่งั้นคงไม่ต้องเล่นแล้วเกมนี้ <laughs> ก็ก่อนที่ผมจะอัดนะผมก็ได้จัดของอะไรนิดหน่อยนะครับเพื่อให้มันแบบโอเคดูดีมากขึ้นนะแต่ว่ายังไม่ได้ลงไปสำรวจอะไรนะก็แค่จัดของเฉยๆนะ ก็เอาเป็นว่าเราจะลงไปสำรวจกันเลยแล้วกันนะ part นี้ผมกะว่าจะไปทัวร์รอบโลกนะครับ มืดอีกแล้วนะ ดีงานดีมาก โอเค เดี๋ยว part นี้ผมจะไปทัวร์รอบโลกนะครับ ดูซิว่า ดูซิว่าทางด้านขวามีอะไรบ้างนะ เพราะว่า part แรกเราไปทางด้านซ้ายนะแต่ว่าเราไปได้แค่นิดเดียวเองแหละ เราไปดูว่าด้านขวามีอะไร คือจะมีกล่องนะ ข้างล่างนี่สูงใช้ได้ เดี๋ยวจะลงไปดูนะ ว่าข้างล่างมีอะไรนะ เราต้องลงแบบดีๆนะ ไม่งั้นเดี๋ยวตายเอานะ ไม่ดี ค่อยๆเดินนะ เราต้องระมัดระวังตัวแบบสุดๆครับ เล่นระดับนี้นะ โอเค โอเค สวยงาม ไฟเบอร์อีกแล้วนะครับ แล้วก็มีถ่าน แต่ว่าเราจะยังไม่เอานะ อย่างที่บอกนะครับ มันสูงจริงๆเว้ยเฮ้ย สูงจนน่ากลัว โอ้ ถ่านเยอะเกินไปแล้วนะ สักหน่อยก็แล้วกันแหม เดี๋ยวเขาจะเสียใจ เขาอุตส่าห์ให้มาเยอะขนาดนี้เราไม่ขุดนะ เสียดายแย่ เอาสักหน่อยแล้วกัน part ที่แล้วนี่เราได้ไฟเบอร์ไปเพียบเลยนะครับ เยอะซะจนทำทำ bandage ได้ร้อยกว่าเลยเฮ้ยนั่นนั่นเต่าฮะ สังเกตนะครับนี่คือเต่านะครับ เรามาสำรวจโลกนะครับ <laughs> เราจะไม่ฆ่าเขานะครับ ไม่เหมือนเดี๋ยวเหมือน part ที่แล้วนะครับ ที่ผมฆ่ากระต่ายไปสองตัวด้วยกัน มันคือมันคือความผิดพลาดนะครับ ผมขอโทษ โอเคไปต่อ โอ้โห เยอะ มันชักจะเยอะเกินไปแล้ว ขุดมาให้หมดก่อนตรงนี้ โอเคทางด้านหน้าเราเห็นสิ่งมีชีวิตบางอย่างนะ ก่อนที่เราจะทำอะไรมันนะครับ เราต้อง เก็บของก่อนนะครับ ก่อนที่เราจะทำอะไรมัน เราต้องดูก่อนว่ามัน มัน friendly ไหมนะ ถ้ามัน friendly เอ้ยอะไรเนี่ยกระรอกอะตัวอะไรออกกบ อึ่งอ่าง โอเคครับมัน friendly เพราะฉะนั้นเราก็ปล่อยปะปล่อยผ่านไปนะครับ เราจะไม่ยุ่งกับมัน เฮ้ยข้างล่างมีเขาเรียกว่าอะไร หีบสมบัติ เรียกว่าคนตายนะ ได้ทิ้งของล้ำค่าไว้ ซึ่งเป็นตังห้าสิบบาทนะครับ สุดยอดไปเลย แค่นี้ก็ยังจะเอามาเก็บเนาะ โอเค ลุยต่อครับ เราก็เก็บของพวกนี้ไปตามทางเรื่อยๆนะ ด้านล่างนั้น น่าสนใจ อ่า ไอ้เครื่องนี้อีกแล้วผมไม่อยากจะกดเลย บอกตามตรง ทางด้านนั้นมีอะไรบ้าง เหมือนจะไม่ค่อยมีอะไรนะ เราจะกดดีไหมเราจะเสี่ยงหรือไม่ฮะ ผมขอกินขนมปังก่อน โอเค จะได้เพิ่มเลือด เฮ้ย monster โอเค ทำไมเลือดไม่เพิ่ม อะไรอะ โอ้ เราได้ฮิวอะ ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีมากนะครับ เรียบร้อย <laughs> ยังไม่ทันจะได้ใช้ skill โอเค part ที่แล้วเราเจอทั้งควันพิษแล้วก็ระเบิดนะครับ part นี้เราได้ฮิวอะแสดงว่าเขาบ่งบอกได้ถึงกำลังใจที่จะให้เรานั้นอยู่ต่อไปนะ ไม่เหมือน part ที่แล้วนี่แช่งกันเหลือเกินเราจะมากดตรงนี้นะ เราต้องเคลียร์พื้นที่ก่อนนะ เนื่องจากว่ามันแคบมากนะครับ มีโอกาสที่จะโดนทีเดียวตายหรือเปล่าผมก็ไม่ทราบนะไอ้นั่นน่ะหอยทากเนี่ย เดี๋ยวจะไม่ยุ่งกับมันนะ โอ้โห โอ้ยรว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 ยแน่นอน ไม่ต้องทำอะไรแล้ว เลิกเลิก ไม่ต้องไปผจญพงผจญภัยแล้วรวยแล้ว ถ้าทาง part part นี้เรา จะมีแต่เรื่องดีๆนะครับ ฝนตกนี่เรื่องดีหรือเปล่าก็ไม่รู้ เฮ้ยหอยทากแม่มาอยู่ตรงนี้ทำไมนี่หลบหลบไปหน่อยได้ไหมผมจะเอาตังค์ ไม่เป็นไร ในเมื่อนายไม่ให้ฉันฉันก็ไม่เอาไม่ได้เราเก็บทุกสิ่งทุกอย่างที่มี เออ สวัสดีเฮ้ยโอ้โห มี skill ระยะไกลนะนี่ผมก็มีเหมือนกัน โอเคไปต่อนะเราจะไม่ลงไปสำรวจข้างล่างนะเพราะว่าอย่างที่บอกนะครับ อืมว่าเราจะ สำรวจ map นะครับทางด้านนี้มีอะไรไหม ข้างบนนะ อืมเฮ้ยเจอกล่องนะท่านผู้ชมนะ โอเคให้แสงสว่างกับชีวิตเดี๋ยวเราขุดถ่านตรงนี้ก่อนสักแป๊บหนึ่งนะครับมันเยอะมากนะมันล่อเหลือเกินโอเคครับ อ่าโอ้ มันจะเป็นดาบน้ำแข็งนะโอเคเก็บของมาตังด้วยอ่าขอกล่องเนี้ย เยี่ยมครับ งานดี วัดดี เรามาอย่างเป็นมิตรอันนี้ใช้ทำอะไรได้บ้าง ดูหน่อยสิ เออเออเออ โอเค ก็โอเค เราอยากจะทดสอบกับ monster เหลือเกินนะครับ เพียงแต่ว่า monster แถวนี้นั้นเฮ้ยอันนั้นอะไรโอ้ นี่เป็นทางเข้านะ monster แถวนี้นั้นค่อนข้างเป็นมิตรนะเพราะงั้นเราจะไม่ยุ่งกับมันนะ ว่าค่อยหาเหยื่ออารมณ์รายต่อไปแล้วกันเดี๋ยวก็เจอเอง เดี๋ยวไม่ต้องรีบร้อนนะครับ ค่อยๆเป็นค่อยๆไป ด้านล่างมีอะไรไหม ถ่านอีกแล้วนะครับ นึกว่าจะมีกล่อง โอเค สำรวจแมปไปเรื่อยๆก่อน มีอะไรอีกไหมอ่ะ มาเราถือดาบรอแล้วเนี่ย เฮ้ย นี่คืออะไร โอ้ ค่อนข้างสูงใช้ได้นะ บอกเลย ดูหน่อยสิ โอ้ นี่มัน dungeon dungeon ชัดๆ อืมโอเคอะ มันจะเป็นทางลงถ้ำ ที่ค่อนข้างใหญ่ มากๆเลยนะ ดู ทำทางลงไว้ให้แบบเรียบร้อยมาก ข้างบนมีอะไรไหมครับ ไม่มีอะไรนะ นอกจากตังค์นะ โอเคเราเดินทางกันต่อนะครับอันนี้ผมมีที่ขุด copper อยู่นะแต่ว่าผมจะไม่ใช้ขุดหินนะจะไม่ใช้ขุดดิน เพราะว่ามันสิ้นเปลืองนะมันพังง่ายมากนะ patch ใหม่เนี่ย เขาจะให้ไอ้เครื่องมือเนี่ยเป็นที่ขุดหลักแล้วเอ๊ะ แคมป์นี้คุ้นๆนะ อย่าบอกนะว่าเราวนโลกแล้วอะ ไวไหมแบบ นี่ไม่เป็นมิตรชาร์จครับ เอา มันทำลายสัตว์ ต้องชดใช้ แกต้องถูกชดใช้ ตรงนั้นมีแคมป์ตรงนี้ เฮ้ย เดี๋ยว สวยงามมาก fly shot เนี่ย นี่เขาเรียก fly shot โอเคเรายังไม่เคยผ่านมาตรงนี้แล้ว กระต่ายน้อย โอ้โหกระต่ายน้อยอยู่เป็นครอบครัวสี่ห้าตัวเลยทีเดียว นี่ไง โอเคสวยงาม ดาบมีดที่เราได้มาก็ถือว่าดีนะแต่ยังไม่ดีพอนะ เราก็ใช้หอกของเราต่อไป โอเคกลับแล้วที่ยังไม่วนโลกเดี๋ยวเราจะเดินไปเรื่อยนะ เพื่อจะมีอะไรบ้างนะ ด้านล่างนี้ มีแต่เดิร์ท มืดไปหรือเปล่า บางทีก็มืดจนมองไม่เห็น นี่ครับ ค่อยปีนขึ้นมา ไม่ยักก็มีอะไรอ้าวนั่นไงกล่อง กล่องทางด้านบนนะครับ ดูซิมีอะไรบ้างโอ้โหตัง กลับดีกว่า ได้แค่นี้ ไม่รู้ว่าด้านล่างมีหีบหรือเปล่า ถ้าผมจำได้เหมือนจะมีหีบด้วย ตรงนี้มีหลุมศพอีกแล้วนะมีใครฝังอะไรไว้ไหมข้างล่างไม่มีแล้ว นี่อะกล่องนะ โอ้ my goodness tech chip นะครับเก็บเลยฮะ Learn it to craft tech life คืออะไรโอ้โหได้แบนเดจสิบสองอันนะครับ จัดวัดแจ่ม เก็บกล่องมา โอเคลุยต่อครับ Let's go โอเคกระต่ายเพียบเลยฮะเฮ้ย เกือบ เกือบแล้วเมื่อกี้เมื่อกี้ปลา ปลาพลาดไปหนึ่งเฮ้ยเจออีกแล้วโอ้โหเป็นการ ผจญภัยที่คุ้มค่ามากนะเฮ้ย iron spear โอ้โห iron hunting spear get over here ได้สูตร craft เลยครับ iron hunting spear เยี่ยมฮะ เราจะได้ใช้ spear รุ่นต่อไปแล้ว ที่เอากล่องด้วยตามเดิม เราเจอสิ่งเล็กๆนะที่เรียกว่าเงียบเรียกว่าเนื้อนะ เดี๋ยวเราค่อยเปิดนะครับขอสำรวจรอบๆก่อน มีอะไรอีกไหม Anything else มีอะไรอีกไหม ข้างบนค่อนข้างมืดนะครับ ไม่มีอะไรแล้วข้างบนนะ มาเราจะมาเสี่ยงโชคกันนะ เราจะเจ๊งใช่หรือไม่นะครับ จะมาดูกัน โอ้โห รวย รวยจริงๆ เมื่อก่อนนี่รวยแต่เขือ แต่ตอนนี้รวยจริงๆแล้ว เอิ่ม ไม่มีอะไรทางด้านล่าง เราก็เดินต่อไปเรื่อยๆนะ เฮ้ย I see something I found something ใช้คำว่าอะไรดีวะ เปิดกล่อง นอ ได้อาวุธอีกแล้วนะ ผมอยากได้ iron น่ะ คือตอนนี้ต้องการ iron มาก จะเอาไปทำ เอ็ดวิวอะ อ๋อ บล็อกได้นะ แล้วก็มีสายฟ้านะ งานดี โอเค เดี๋ยวเราค่อย ลงถ้ำนะ ต้องสำรวจให้ทั่ว map ก่อนครับ ข้างในไม่มีอะไรนะ ทางด้านนี้มันน่าสงสัย มันต้องเข้าไปดู เข้าไปเบิง อะไรวะเนี่ย ไม่มีอะไร มีแต่ฐาน นี่อะไรอะโคเหมือนเดิมนะ โคเหมือนเดิม เพิ่มเติมคือมีมอน โอ้ ยี่สิบเอ็ดครับ ใช้ได้ฮะ อาวุธนี้แจ่มแมว เอาละ ลง ไปเสี่ยงโชคกันต่อฮะ ได้เวลาเสี่ยงโชคแล้ว ระยะอาจารย์พระเจ้าโอ้โห สามครั้งแล้วท่านผู้ชมครับ จังหวะนี้ part นี้ที่มันโชคดีจริงๆเว้ย ผิดกับ part แรกแบบสุดๆอะ ลูกนี้ผมมาเดินเล่นตั้งนานแล้ว ถ้าอันนี้ friendly เราก็อย่าไปยุ่งกับเขา อันนี้ไม่ friendly เฮ้ย toxic ใจเย็นใจเย็น ไม่ friendly แต่ <laughs> มัน friendly แต่ผมไม่ friendly แล้วไปฟันโดนมันเฉย อ๋อ ข้างล่าง มันจะมีบางอย่างหรือเปล่า อืม ช่างมันอะ เรา ยังคงดำรงเจตนาลง จะพูดอะไรเนี่ย โอเค เคลียร์พื้นที่ก่อนนะครับ ขอเคลียร์ เคลียร์พื้นที่ก่อน เราต้องการ space เพราะมันอาจจะเกิดอะไรขึ้นกับเราได้เมื่อไหร่ก็ไม่รู้นะครับ เราไม่รู้เลยว่า อันนี้มีอะไรนะ โอ้โห ผมว่าแล้วนะครับ เริ่ม เริ่ม ดวงเริ่มหดแล้ว <laughs> ดวงเริ่มหดหาย โอเค เก็บอันนี้มาก่อน โอเค ได้โคมา เฮ้ย ฮ่า เราเจอ dungeon dungeon เก็บทุกอย่างที่มี มี torch ด้วย torch รีนะ โอเค เราคุกก่อนครับ มีอะไร อ่า เอาทุกอย่างนะ จังหวะนี้ เดี๋ยวไปดูทางนี้ก่อนนะ มีอะไรอีกไหม หืม รู้สึกโอเคครับ เราวนกลับมาที่เดิมแล้วในที่สุดแล้วก็ วนกลับมาที่เดิมแล้วนะครับ ทีนี้เราก็จะลงไปสำรวจ dungeon นี้กันนะ สำหรับ part นี้เราอาจจะยังไม่ได้ไปหา iron นะ พูดถึงก็มาเลยนะกำลังจะบอกว่าจะไปหา iron part หน้าน่าจะได้ไปหา iron นะมาทำ anvil หรือว่าไม่ต้องแล้ว <laughs> ถ้าทางจะได้ฟรีนะ เออเนี่ยอยากได้ติดบ้าน ขอบคุณมากนะของใครไม่รู้ขอบคุณมาก นี่คืออะไร climbing rope นะ โอเค กด shift มากไม่ได้นะเดี๋ยวปุ่ม เดี๋ยวมันแจ้งเตือน จริงๆมันมีวิธีปิดอยู่นะ แบบกด shift รัวๆอย่างเงี้ย เฮ้ย นั่นอะไรอ่ะ เราเพิ่มเลือดรอก่อนนะ โอเค เฮ้ยนายใน friendly ใช่ไหม โอเคนะเขาเป็นนักเดินทางนะ คิดว่านะ เราก็ปล่อยเขาไปแล้วกันเราแค่ มา เก็บขยะนะ ไม่มีอะไรมาก นะครับ คนดีครับช่วยเก็บขยะ เกลี้ยงแน่นอนไม่ต้องห่วงอะ จากที่กล่องแบบรกๆนี่แบบ เราช่วยเก็บขยะหมดเลยครับ นักเก็บขยะในตำนานนะเก็บทุกอย่าง มีอะไรอีกโอเค โหยผมว่าผมไม่ต้องลงไปหา iron part หน้าอะไรนะ ผมได้แล้วฮะ โอเคทางด้านนี้ โอ้โห ตัวอะไรคุ้นๆเนาะรอบที่แล้วเราเกือบตายเพราะมันนะ เพราะว่าเราปาหอกไม่ออก มารอบนี้ครับ เรียบร้อย เอาคืน จากนั้นก็มีอีกตัวหนึ่งนะครับ ปาไม่ได้นะ ติดหินนะ ต้องเดินลงมา เรียบร้อย จังหวะนี้ friendly ไม่ friendly ผมไม่สนนะครับ ผมต้อง ป้องกันตัวเองก่อนนะ Protect yourself เฮ้ ได้ copper pickaxe มาอีกอันนึงละ โห ที่นี่นี่ใหญ่นะดู stone นี่เยอะเนาะ บันดงบันไดก็เพียบนะแทบจะไปสร้างบ้านได้หลังหนึ่งแล้ว ไม่ได้สร้างสักทีนะบ้าน เอ้ย เกือบ โอเคครับ เราจะไปสำรวจ ด้านล่างกันนะนี่เป็นดันเริ่มต้นใช่ไหม มีแต่ของ จำเป็นทั้งโอ้โห iron นะบะแล้ว iron anvil เรา ได้แล้วแหละนะ ไม่ได้ก็ไม่รู้ว่าไงแล้วแหละ โอเคทางตันแล้วนะ dead end แล้ว ของแรกมีอะไร อันนี้มี iron ใน copper ไม่ใช่ iron เพียบเลยนะครับ เดี๋ยวเอา iron อยู่ไหน iron อยู่ไหนครับ iron iron โอเค เอามาไว้ตรงนี้ โอเค โอเค job done กับยังมีให้สำรวจอีกนะยังยังสำรวจไม่หมดนะครับ ทางด้านล่าง ทางนี้มีอะไรไหม อันนี้ทางกลับนะครับ จะไปสำรวจด้านล่างกันนะ ว่ามีอะไรหรือเปล่านะครับ มันจะมีของว่างเต็มเลยนะ โหเพลงนี่มาเลยนะ อ่า เราเจอ สิ่งมีชีวิตเล็กๆที่เรียกว่า monster นะสองตัวเลยกันนะ ปลาเลยฮะ ปลา ปลาแน่นอน ปลาแน่นอนนะ ปลาเน้นๆ กุ้งไม่เอี่ยว มา เก็บบันไดครับ เก็บทุกอย่างที่ขวางหน้า ข้างหลังนี่มีอะไรไหม Nothing นะครับ แล้วก็เก็บหมดยังไงเอาเก็บหมดแล้วใช่ปะ นี่จะเป็นสามกล่องสุดท้ายแล้วนะสำหรับ part นี้นะโอ้ silver pickaxe โอ้ my god โอ้ iron iron ก็มา มาทุกอย่างนะรั้วนี่สวยดีนะน่าโดมาก โอเคเรา เฮ้ย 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 โอ้โห เดี๋ยว ใจเย็นนะต้องเล็งดีๆครับ เล็งดีๆ แล้วก็ใส่เลยครับ ไป กลับบ้านนะ Return to the home Return to the ship We have to say goodbye now. โอเค โอเค ก่อนที่เราจะจบ part นี้เรามา จัดการหลายๆสิ่งหลายๆอย่างที่เราค้างคา ผมลืมนะครับ ผมลืม ท่านผู้ชมจำได้เปล่า ผมไม่รู้นะครับ แต่ผมรู้เพราะว่าผมลืมไปแล้วนะว่า <laughs> ผมไปอุ่นเนื้อแปดชิ้นไว้ตรงแคมป์นั่นนะ แล้วผมก็ลืมไปเอานะ โอเคครับ ไม่เป็นไร ปล่อยให้เนื้อเน่าอย่างนั้น อ่า เรียบร้อย เรียบร้อยแล้ว ทางด้านในสังเกตได้ว่ามีแมวน้อยนะ แมวน้อย ก็ยังเปิดประตูไม่ได้นะครับ ต้องรอให้ซ่อมยาน โอเค ฟอกมา จำแมวแน่นอน มา iron anvil เรียบร้อยแล้ว quest ต่อไปครับ quest ต่อไป repair ship อันนี้ quest เดิมที่เราอ่านไปแล้ว ก็ไปหา core fragment นะ ก็ part ต่อไปนะ ภารกิจหลักเราก็คือไปหา core fragment นั่นเองนะครับ แต่ก่อนอื่นนะครับ เราต้องจัดการบางสิ่งบางอย่างมัน เยี่ยม สวยงามนะครับ สวยงามจริงๆ Iron Anvil วางไว้ตรงนี้ โอเค หนึ่งประดับเพื่อความสวยงามนะ เหลืออะไรอีกที่เราสามารถทำได้อ่ะใช่แล้ว เราได้นั้นมา basic ไม่ใช่อันนี้ดิไอ้นั่นหายไปไหนเนี่ย หาก่อนนะ นี่ไงเออไม่ใช่ ไอ iron นะครับ ผมต้องการ iron hunting iron hunting spear ไม่มีอะ เวรกรรม ทำชุดได้ยังเหมือนจะทำได้แล้วนะ basic shield นี่ นี่คือชุดของสายมนุษย์นะครับทำเลยไหมทำเลยนะครับ นี่คืออะไรหัว บวกทำไมชุด bug วะไม่เห็นชุดเฉย ทำเสื้อมาก่อนแล้วก็หัว โอ้โห ได้ทั้งเซตเลยครับ จังหวะนี้อ๋อ มันเป็นเสื้อกล้ามนี่เองไอ้ยะ ช่างไม่ค่อยเข้ากันนะซะจริง โอเคครับ เราใส่เสื้อตัวนี้ไปก่อนนะ อันนี้เป็น costume นะครับ ใส่ไปเป็น costume เนาะ ที่เหลือทิ้งครับจบอยากทำอันนี้ทำไง ต้องใช้เครื่องอะไร แล้วได้ silver pickaxe มาด้วยนะครับแหม part นี้ถือว่าเป็น part ที่ดีนะครับ ไม่ได้ใกล้ความตายสักเท่าไหร่นะเหมือน part แรกนะ part ที่เราได้ตังค์มาเพียบเลยด้วยนะครับ เรียกว่ารวยแล้วนะครับ ซึ่ง ก็ไม่รู้จะเอาตังค์มาทำอะไรดี โอเค part หน้านะครับ เราจะไป หา core fragment กันนะครับ ลงดันยาวๆนะครับ เพื่อที่จะหา core fragment มาซ่อมยานนะครับ เราจะได้ไปสู่โลกกว้างสักทีนะ จะได้ย้ายนะครับ จะได้ย้ายไปดาวดวงอื่นบ้างอะไรบ้างนะ อยู่ที่เดิมน่าเบื่อนะครับ ก็ขอบคุณทุกคนที่รับชมนะครับ ไว้เจอกัน part หน้านะครับ bye ครับ see you later ผมลืมบอกอะไรไปอย่างหนึ่งครับ ผมได้ Tech Chip มาใช่ไหมผมใส่ skill แล้วเรียบร้อยนะ ผมเอา Dash มานะ Energy Dash เป็น skill ที่แบบกดคลิกค้างสองครั้งนะ แล้วมันจะ dash ซึ่งเป็น skill ที่ดีมากนะครับ แล้วก็เหนือสิ่งอื่นใดนะครับ นอกจากผมจะได้ skill แล้ว ผมได้โมดูลครบสิบอันแล้วนะครับ แล้วก็ diamond ที่ผมไปเจอมาใน part แรกนะครับ ซึ่งนั่นหมายความว่าอะไรครับ หมายความว่าเราสามารถทำสิ่งนี้แล้ว และเราก็สามารถอัปเกรด อุปกรณ์เราได้แล้วนะครับ ซึ่งอุปกรณ์เราตอนนี้นะครับเวลสองแล้ว มันจะขุดได้ไวกว่าเดิมเมื่อเดี๋ยวผมไปทดสอบนะครับ โอ้โห ชัดเจนนะ ไวกว่าเดิมมากๆนะครับ ไวกว่าเดิมแบบไม่ต้องสงสัยเลยนะ โอ้โห สบายเลยนะ อย่างนี้ โอเค ก็ จบ จบกันไปจริงๆแล้วนะครับสำหรับ part นี้นะครับ แล้วเจอกัน part หน้าครับผม see you later ครับ